สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบครับ เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลบุคลากรในโรงเรียนในหน่วยงาน ในบริษัทหรือว่าองค์กรต่างๆนะครับ สามารถ Export ออกมาเป็น Excel ได้นะครับ มีสรุปมีรายงานนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเขียนเว็บเขียนโปรแกรม หรืออยากจะจ้างเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าจะทำอย่างอื่นนะครับ ก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็ล็อกอินแอดมินเข้ามานะครับ ใส่ username password ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยจะเจอตัวแดชบอร์ดอย่างนี้ครับตัวแดชบอร์ด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีจัดการรายชื่อบุคลากรนะครับ จัดการฝ่ายนะครับ แล้วก็แผนก แล้วก็มีรายงานครับ นี่สามารถรายงานได้ตามฝ่าย ตามแผนก ตามตำแหน่ง ตามวุฒิ ตามสถานะเลยครับ นี่แบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีพิมพ์รายงาน ก็กดพิมพ์รายงานปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ หรือว่าจะส่งออก Excel ก็ได้ครับ ก็กดส่งออก Excel นี่ครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ Excel ออกมา ตัวนี้จะเป็นจัดการผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็ตั้งค่าระบบนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีใช้งานเลยดีกว่านะครับ ก็อาจจะตั้งไฟล์ก่อนนะครับ ไฟล์ ถือว่ามีไฟล์เพิ่มขึ้นมานะครับ ฝ่ายการภารโรงนะครับ อ่า สมมติมีฝ่ายนี้มา ฝ่ายการภารโรง อ่า บริหาร งานบริหาร ด้านความสะอาด นี่ก็มีไฟล์มาแล้วครับ การภารโรง ก็มีสาขาครับ มีสาขาหรือมีแผนกนะครับ อาจจะเป็นฝ่ายการภารโรงนะครับ ชื่อแผนกก็คือแผนก อาหารนะครับ กดบันทึกเข้าไปนี่ครับ ก็จะมีบันทึกเข้ามานะครับ ดูหน้าสองนะครับ ฝ่ายอาหาร แผนกไหนที่มีคนหรือมีคนอยู่แล้วนะครับ มีบุคลากรแล้วเนี่ย จะไม่สามารถลบได้ครับ เพราะว่ามีคนอยู่ข้างในแล้ว ต่อมาเรามาจัดการบุคลากรครับ คราวนี้เราดูที่รายงานก่อนก็ได้ อ่า ที่รายงานตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามาเห็นไหมครับ ตามตำแหน่ง ตามแผนก เห็นไหมแผนกอาหาร ยังไม่มีคนนะครับ ศูนย์คน เห็นไหมศูนย์คน คราวนี้เรามาเพิ่มบุคลากรใหม่ครับ ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี เช่น มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายการภารโรงนะครับ แล้วก็อยู่แผนกอาหาร อ่า เป็นลูกจ้างชั่วคราว อะไรก็ว่าไปครับ เริ่มงานเมื่อไหร่ก็กรอกไป อ่า เดี๋ยวผมกรอกให้หมดก่อนนะครับ อ่า เมื่อกรอกข้อมูลหมดแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกข้อมูล เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูลเข้ามา นี่ครับเห็นไหม นายทำอาหารอร่อยมาก เจ้าหน้าที่อยู่ฝ่ายการภารโรงอยู่แผนกอาหาร นี่ครับ มีเป็นสถานะคือเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่เลือกไว้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับสมมติว่าไม่ใช่ลูกจ้างชั่วคราวแล้วเป็นลูกจ้างประจำนะครับ กดบันทึก ข้อมูลก็จะถูกเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ เป็นลูกจ้างประจำ ต่อมามาดูที่รายงานครับ รายงานตามตำแหน่ง ก็จะมีตำแหน่ง ขึ้นมาเช่นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมา ตามกลุ่มแผนก เห็นไหมแผนกอาหาร มีลูกจ้างประจำหนึ่งคน เห็นไหมเพิ่มมาหนึ่งคน ตามนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็ Export ได้นะเหมือนเดิมนะมีข้อมูลมาเสร็จแล้วก็ Export รายงานได้ ก็จบไปแล้วครับสำหรับระบบจัดการบุคลากรในโรงเรียนในหน่วยงานราชการ ในองค์กรในบริษัทนะครับ สนใจก็สั่งซื้อกันได้ครับ ซื้อโค้ดซื้อระบบ หรืออยากจะเขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับ หรือว่าอยากจะเขียนโปรแกรมนี้แหละ แต่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็พูดคุยกันได้ครับ